สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ในกิจกรรมที่สอง การสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลทำได้อย่างไร สำหรับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมถุงปริศนากัน ในหน่วยที่หนึ่ง การเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรม เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้แล้ว นักเรียนสามารถอธิบายและฝึกทักษะการสังเกต และการลงความเห็นจากข้อมูลได้ ทีนี้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีถุงปริศนา คือถุงกระดาษนั่นเอง และไม้เสียบ เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เมื่อเราเกิดความสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในถุงปริศนา ลองใช้ทักษะการสังเกตและการลงความเห็น เพื่อตอบข้อสงสัยกัน โดยใช้มือเขย่าถุงปริศนาแล้วฟังเสียงสิ่งที่อยู่ในถุง บันทึกผล เด็กๆคิดว่าสิ่งที่อยู่ในถุงปริศนานั้นคืออะไร ต่อมาในขณะที่หลับตา ให้ใช้จมูกดมกลิ่นในถุง บันทึกผล คิดว่าสิ่งที่อยู่ในถุงปริศนาคืออะไร จากนั้นหลับตาใช้มือล้วงไปในถุง บันทึกผล คิดว่าสิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไร จากนั้นชิมรสสิ่งที่อยู่ในถุง ขณะนั้นยังคงหลับตาอยู่เช่นเดียวกัน บันทึกผล คิดว่าสิ่งที่อยู่ในถุงปริศนาคืออะไร เมื่อสังเกตทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ให้มองดูสิ่งที่อยู่ในถุงปริศนา บันทึกผล แล้วบอกว่าสิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไรหลังจากที่เราบันทึกผลในตารางเรียบร้อยแล้ว เรามาดูสิ่งที่ค้นพบจากกิจกรรมนี้กัน การสังเกตคือการใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมากกว่าหนึ่งอย่าง เพื่อบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ และการลงความเห็นจากข้อมูล คือการอธิบายสิ่งที่สังเกตได้ โดยใช้ความรู้หรือประสบการณ์เดิม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมที่สอง การสังเกตและการลงความเห็น คุณครูเก๋หวังว่าเด็กๆทุกคนสามารถบันทึกผลในหน้าที่ สิบสาม ได้ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไป บ๊ายบาย